สวัสดีครับ แซมนะครับจากร้าน CUTBOY ครับ พบกันอีกแล้วเนาะช่วงนี้ก็ vlog เยอะหน่อยนะ เพราะว่างานเยอะมากเลย แต่นี้ก็น่าจะเป็นเทปที่สองแล้วมั้งที่เรากลับมาถ่ายทำกันที่ร้านนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาชวนคุยแล้วก็อยากจะแนะนำสถานที่สถานที่หนึ่งนะที่คนรักในการทำอาหาร ควรจะต้องไปสักครั้งหนึ่งเวลาไปเที่ยวที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเวลาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยหรือที่โตเกียวนะครับหลายๆท่านคงจะต้องเคยไปวัดวัดหนึ่งที่มีที่มีโคมไฟสีแดงอันใหญ่ๆที่เพื่อนๆชอบไปถ่ายรูปข้างหน้าคู่กันนะฮะหลายๆคนคงนึกออกหลายๆท่านเนี่ยเข้าใจผิดเรียกวัดนั้นว่าวัดอาซากุสะแต่จริงๆแล้ววัดนี้เขาเรียกว่าวัดเซนโซชินะครับก็คือวัดที่เป็นโคมแดงนั่นแหละแถวๆนั้นเนี่ยนะจะมีคณะทัวร์เยอะมากแล้วก็มีร้านอาหารเยอะใช่ไหมครับส่วนใหญ่คณะทัวร์เนี่ยก็จะพาไปก็จะพาไปวัดนั้นไปสักการะไปกินไอติมชาเขียวร้านชาเขียวที่เป็นรสเข้มๆมานะฮะแล้วก็จะพาไปที่อื่นใช่ไหมครับแต่จริงๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าแถบนั้นในระยะที่เราเดินไปได้นะมีถนนอยู่ถนนหนึ่งเขาเรียกว่าถนน KAPPABASHI และหัวข้อวันนี้ที่เราอยากจะมาชวนคุยกันก็คือ KAPPABASHI ถนนสายเครื่องครัวครับ โอเคก่อนที่เราจะไปพูดถึงถนน KAPPABASHI ซึ่งเป็นถนนสายเครื่องครัวนะครับเรามาลองคุยกันเรื่องประวัติความเป็นมาของถนนก่อนมาสั้นๆนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจคือถนน KAPPABASHI เนี่ยสร้างมาตั้งแต่สมัยเอโดะนู่นเนี่ยตอนที่สร้างถนนเนี่ยฝนตกหนักน้ำท่วมสร้างยังไงก็ไม่เสร็จนะครับจนตอนหลังได้ตัวกัปปะตัวกัปปะก็คือสัตว์ประหลาดที่อยู่ในน้ำของญี่ปุ่นนะนะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นตัวกัปปะเนี่ยมาช่วยคนญี่ปุ่นสร้างจนถนนเส้นนี้สร้างเสร็จนะครับเขาก็เลยเรียกถนนเส้นนี้ว่า KAPPABASHI ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะสนุกสนุกที่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวผมก็ไม่เคยเห็นตัวกัปปะนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้ละกันนะครับเวลาเพื่อนๆไปเดินที่ KAPPABASHI นะเพื่อนๆก็จะเห็นรูปปั้นตัวกัปปะอยู่ระหว่างทางที่เพื่อนๆเดินนะครับอันนั้นก็คือสาเหตุความเป็นมาของถนนเส้นนี้เนาะโอเค ถนนKAPPABASHIเนี่ยนะครับก็เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างเขตอาซากุสะกับเขตอุเอโนะนะครับถนนยาวประมาณแปดร้อยเมตรมีร้านอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบร้านอย่างต่ำนะโดยร้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบร้านเนี่ยเป็นพวกเครื่องครัวมีดทำอาหารเครื่องไม้ พวกผลิตภัณฑ์จากไม้ที่เกี่ยวกับเครื่องครัว tableware พวกนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์เซรามิกทั้ง handmade ทั้งเป็นโรงงานนะครับ อุปกรณ์ทำขนมทำอาหาร จะ baking จะทำเค้ก รวมถึงพวกอาหารปลอม เคยเห็นไหมฮะ เวลาเพื่อนๆไปร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วเจออาหารปลอมที่เป็น showpiece อยู่ข้างหน้า อันนั่นแหละ KAPPABASHI ดังมาก นี่แล้วก็จะมีทั้งกาแฟนะครับ มีทั้งยูนิฟอร์มที่เป็นเกี่ยวกับยูนิฟอร์มเชฟ ยูนิฟอร์มร้านอาหาร อะไรต่างๆ หม้อไหกระทะ เครื่องทองแดงทุกอย่างที่เกี่ยวกับการทำอาหารเนี่ย อยู่บนถนน KAPPABASHI ที่ยาว แปดร้อย เมตรนี่แหละ เดี๋ยววันนี้มีร้านที่ผมคิดว่าเป็นร้านที่น่าสนใจบนถนน KAPPABASHI เนี่ย สิบ ร้านมาคุยกันดีไหมนะครับ เดี๋ยวเราไล่กันเลยดีกว่าว่ามีร้านอะไรบ้างที่ผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปเที่ยวโตเกียวครั้งหน้านะ ควรจะแวะละ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย โอเค เราเริ่มกันที่ร้านแรกนะครับ ร้านเนี้ยชื่อร้านมาจิมายะนะครับ ร้านมาจิมายะเนี่ยเอาใจพวกสาย baker พวกทำขนมนะฮะ ทั้งร้านเนี่ยขายแต่โม โมทำเค้ก โมอบขนม พวกเนี้ยขนมทั้งเป็นทองแดง ทั้งเป็นสแตนเลส โมขนมปังทุกอย่างเลยเกี่ยวกับโมเนี่ยนะครับ มีหมดแทบจะทุกแบบจะเป็น traditional หรือว่าจะเป็นโมรูปแบบต่างๆเนี่ยมีเยอะมาก มีหลายชั้นด้วยนะครับ เดินผ่านไปเนี่ยเห็นเลยโมแขวนเต็มกำแพงเลยนะครับ รวมถึงพวกขนมญี่ปุ่น พวกโมไม้ทำขนมญี่ปุ่น หรืออุปกรณ์ทำขนมญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบอบขนมอยู่แล้วอ่ะ หรือชอบทำขนมอยู่แล้วอ่ะ มีโมแทบจะทุกแบบเลย และที่สำคัญนะ ผมแนะนำส่วนตัวนะครับ โมที่มัน made in Japan เนี่ยอย่างทนเลยนะครับ ลองดูนะ ถามเขาก็ได้ โมอันไหนผลิตในประเทศครับ โมอันไหนมาจากฝรั่งเศส โมอันไหนมาจากประเทศต่างๆนะครับ เลือกเอาสวยๆเยอะเลย ถ้าเกิดคนที่ชอบทำขนมนะ อยู่ได้เป็นวันนะ แล้วก็เป็นผลร้ายต่อเงินในกระเป๋าด้วย <laughs> นะครับ โอเค ต่อไปร้านที่สอง เราพูดถึงร้านมีดบ้างไหม ถนนKAPPABASHIเนี่ยมีร้านมีดอยู่หลายร้านเลย แต่มีอยู่ร้านหนึ่งที่กล่าวขานกันว่าเป็นหนึ่งในร้านที่เปิดเป็นร้านแรกๆบนถนนสายนี้เลยนะฮะ ชื่อร้านว่าซูบายะ ซูบายะเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่ เป็นร้านที่เป็นสองห้องติดต่อกันนะครับ ติดกันเลยซูบายะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้จักกับพนักงานร้านนี้ เพราะว่าเขามาเที่ยวเมืองไทยมาตีกอล์ฟนะฮะ พอทราบว่ามีร้านมีดเปิดในกรุงเทพก็มาออกก็ได้คุยกัน อ๋อมาจากร้านซูบายะเหรอ เออเคยเห็นนะ นู่นนี่นั่นนะครับ ร้านซึบายะเนี่ยจะมีอยู่สองห้อง ถ้าเกิดหันหน้าเข้าร้านเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นพวกมีดสองคมทั้งหมดเลย ใครอยากมองหามีดสองคมสวยๆ หรือแม้กระทั่งมิโซโน่อะไรพวกนี้นะซึบายะมีหมดเต็มกำแพงสองฝั่งเลยเขาจะวางเอียงๆบนชั้นไม้ชั้นไม้นี่เป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ ต่อไปฝั่งขวามือมีดคมเดียวทั้งหมดอยากได้อะไรอยากเห็นมีดทรงไหนแปลกๆไปซึบายะมีหมดทุกอย่าง แล้วก็พนักงานจะมีอยู่หนึ่งคนหรือสองคนเนี่ยที่พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ ก็ลองไปดูเนาะลองมีดเหมือนที่ร้านไม่ได้นะครับ อันนี้เขา traditional มากๆ แต่มีดดีจริงๆ มีดบางอันราคาสุดยอดเลย แต่บางอันก็เช็คราคาก่อนละกันนะครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกร้านแหละนะฮะซึบายะนะครับ ต่อไปร้านที่สามอ่ะเป็นร้านมีดนี่เขาเรียกว่าอะไรสำหรับผมนะ เป็นร้านครูเลย เพราะว่าก่อนที่จะเปิดร้าน คือก่อนที่จะเปิดร้านนะครับ เราไปประเทศญี่ปุ่นบ่อยมาก ชอบ ตอนนั้นไม่มีความคิดว่าจะเปิดร้านเลยคือเราอ่ะชอบสะสมมีดญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วทุกๆ ครั้งที่ไป โตเกียวก็จะแวะ KAPPABASHI เนี่ยเพราะว่าชอบไปซื้อมีด เจอร้านร้านหนึ่งอยู่หัวมุมเลยนะ โลโก้ร้านเขาเป็นรูปเรือเรือใบญี่ปุ่นนะฮะ ร้านชื่อว่าคามาสะนะฮะคามาสะเนี่ยก็คือร้านมีดสวยมากนะฮะ จัดร้านลงตัวมีคุณลุงคอยตอกสลักชื่อทุกๆเสาร์อาทิตย์ สลักชื่อเป็นคันจินะมีให้บริการ ซื้อมีดตรงนั้นสลักชื่อตรงนั้นเลย มีการโชว์รับมีดโดยคุณลุงคนสลักชื่อนั่นแหละเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้มีคนช่วยคุณลุงแล้ว แล้วร้านเนี่ยมีสองชั้น จัดร้านสวยมีดพรีเมียม มีแต่คนต่างชาติไปทั้งนั้นเลยนะฮะ คือร้านซึบายะข้างต้นเนี่ยเชฟญี่ปุ่นไปเยอะเพราะเป็นร้านเก่าแก่ แต่พอมาร้านคามาสะเนี่ยเป็นชาวต่างชาติซะเยอะ เพราะว่าเขาเป็น tourist friendly นะ คือคนพูดภาษาอังกฤษได้แทบจะทุกคนในร้านอ่ะ แล้วร้านแต่งสวยมาก ร้านโล่งๆ โปร่งๆ ใช้แสงธรรมชาตินะฮะ มีดนี่เป็นเหมือนกับเหมือนต้นคริสต์มาสอะแล้วหมุนได้แล้วก็มีมีดเรียงเต็มเลยนะครับ หามีดดีๆเนี่ยได้ที่นี่พวกอุปกรณ์พรีเมียมต่างๆเนี่ยหาได้ที่ร้านคามาสะถือว่าเป็นร้านที่ผมได้แรงบันดาลใจว่าเออตอนไปเที่ยวอยากจะมีร้านอย่างเงี้ยในประเทศไทย ตอนนี้CUTBOYก็ยังไม่ถึงขั้นเขานะ แต่ก็อยากจะ iconic แบบร้านเขาให้ได้ในอนาคตนะครับ ก็ลองไปดูนะ ร้านนี้ดีมาก แต่ชาวต่างชาติก็เยอะ คนพูดภาษาอังกฤษได้ก็เยอะ ลองไปดูครับคามาสะ ต่อไปร้านที่ สี่ เป็นร้านคนรู้จัก ชื่อว่าฮาชิโทอุนะครับ เป็นร้านขายตะเกียบ โอ้ทำไมแค่ตะเกียบทำเป็นร้านได้เลยเหรอ ใช่ทำเป็นร้านได้ด้วย แล้วร้านทะลึ่งใหญ่ซะด้วยนะ ร้านเนี่ยผมรู้จักเจ้าของเป็นการส่วนตัว แกนิสัยดีมากนะครับ ไปเจอกันที่นู่น แล้วก็ เขามาออกบูธไทเฟกที่เมืองไทย ก็เลยได้เจอกันอีก คราวนี้ก็เลยกลับกลายเป็นว่าไปมาหาสู่กันตลอดนะครับ ร้านเนี่ยมีตะเกียบทุกแบบเลย แล้วมีไม้จากประเทศญี่ปุ่นแทบจะทุกชนิดที่เอามาทำเป็นตะเกียบได้ เขามีหมดนะครับ ตะเกียบมีตั้งแต่หลักสิบต่ออันนะ จนไปถึงหลักหมื่นหลักแสนเลย อาจารย์ช่างไม้ที่เป็นช่างไม้ที่มีชื่อ คุณเจ้าของร้านเนี่ยติดต่อให้มาทำเป็นตะเกียบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ ร้านนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะไปซื้อตะเกียบคู่ละเป็นหมื่นๆใช่ไหม แต่ร้านนี้เป็นทางออกที่ดีมากเลยสำหรับคนที่กำลังจะกลับกรุงเทพอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีของฝากนะครับ <laughs> เพราะว่ามันชิ้นเล็กๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยเนาะ ลองดูนะร้านตะเกียบ เอ๊ะทำไมเขาทำตะเกียบอย่างเดียวมาเป็นร้านค้าได้นะครับ ลองแวะไปดูร้านเบิ่มเลยนะครับ ต่อไปร้านที่ห้านะครับฮิซึรุฮิซึรุเนี่ยทำไมเราถึงอยากแนะนำล่ะร้านเนี้ยมันเป็นร้านเฉพาะทางอีกแล้วขายแต่อุปกรณ์โซบะตลกไหมไม้คลึงโซบะมีแทบจะทุกชนิดเลยฮะขนาดยาวเท่าไหร่ทำมาจากไม้อะไรฮิซึรุมีหมดวางเรียงเต็มกำแพงเลยสวยด้วยเรียกว่าอะไรถ้วยที่สำหรับเป็น mixing bowl สำหรับถ้วยผสมของโซบะทำแป้งโซบะโอ้มีหลายแบบสวยจะทำเป็นแบบเนียบๆหรือว่าจะเป็นแบบพื้นผิวธรรมชาติอะไรเงี้ยมีหมดเลยครับคนไหนที่จะเปิดร้านโซบะหรือว่าร้านอุด้งนะไปร้านนี้จบเพราะว่าเขามีพวกถาดโซบะถ้วยโซบะจานโซบะอะไรก็ตามเหยือกใส่พวกโชยุใส่ซุปเนี่ยมีหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกเซรามิกหรือว่าจะเป็นพวกเคลือบแลกเกอร์ไอ้ที่เป็น traditional ของญี่ปุ่นนะฮะคนไหนเปิดร้านโซบะไปที่นี่จบและคนขายเฉพาะทางมากๆถามอะไรแกรู้หมดแกตอบได้หมดนะครับต่อไปร้านที่หกคราวนี้เรามาเกี่ยวกับกาแฟบ้างไหมชื่อว่า Union Coffee Store นะฮะ Union Coffee Store เนี่ยอยู่แถวแถวร้านซึบายานั่นแหละเป็นร้านหัวมุมเลยนะร้านหัวมุมนี่คือเป็นสองร้านฮะประจันหน้ากันเลยเป็นร้านเดียวกันนะครับขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์กาแฟต่างๆคนไหนชอบทำกาแฟดริปที่บ้านใช่ไหมครับร้านนี้มีหมดอะไรก็ตามที่เป็นพวกอุปกรณ์ manual อะเครื่อง grinder หรือว่าจะเป็นพวก filter coffee มีเม็ดกาแฟจากทั่วโลกเลยใครสะสมพวกกระสอบกาแฟถุงถุงเมล็ดกาแฟเนี่ยมีหมดนะครับ Union Coffee Store นะครับอันนี้ก็คิดว่า serious พอสมควรนะเกี่ยวกับกาแฟนะครับร้านต่อไปร้านที่เจ็ดก็คือร้านกันโซชุคุอิน Sample Store นะฮะ Sample Store คืออะไรร้านทำอาหารที่เป็น Display ฮะทำอาหารปลอมที่ทำมาจากพวกอาหารพลาสติกอะร้านนี้เนี่ยแตกต่างนิดนึงเพราะว่าเป็นร้านดังเขาทำอาหารปลอมแทบทุกอย่างเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านเนี่ยทำเนื้อวากิวอะทำลายเนื้อเหมือนมากนะทำสวยมากแล้วก็พวกซูชิเนี่ยนะเขาทำละเอียดยิบเลยใครที่กำลังจะเปิดร้านเนี่ยไปร้านนี้นะฮะอาจจะได้ของเยอะมากเลยนะกลับมาใช้ที่ประเทศไทยนะครับงานเขาละเอียดจริงๆโดยเฉพาะพวกลายเนื้อหรือว่าพวกซูชินะข้าวเป็นเม็ดๆเลยทำสวยมากนะครับที่บอกว่าข้าวเป็นเม็ดๆไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเขาปั้นทีละเม็ดแล้วมาต่อกันนะครับสวยมากแล้วก็งานของเขาเนี่ยจะไม่ใช่แบบว่าซูชิบางอยู่วางอยู่บนจานไม้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับเป็นซูชิแบบแนวตั้งเลยกำลังจิ้มลงไปในถ้วยโชยุอย่างนี้เลยฮะทำสวยมากทำมีมิติมากนะครับก็ลองไปดูเนาะต่อไปร้านที่แปดอุซุวะโซชินะครับร้านอุซุวะโซชิเนี่ยก็คือร้านที่เกี่ยวกับพวกเครื่องไม้ต่างๆถ้วยไม้จานไม้ช้อนไม้ตะเกียบหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับไม้ที่เกี่ยวกับพวก tableware ของกินเนี่ยนะครับร้านนี้มีหมดจะมีทั้งเป็นแบบ traditional จากอาจารย์ดังๆนะครับจะเป็นแบบของที่เป็นแบบอุตสาหกรรมแบบทำมาจากโรงงานก็มีนะมีของที่หลากหลายมากๆเลยแต่สาเหตุที่ผมแนะนำร้านนี้นี่ก็คือกล่องเบนโตะฮะกล่องเบนโตะก็คือกล่องอาหารกลางวันนั่นแหละใครที่มีลูกนะหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศอยากจะเอาเบนโตะไปทานที่กลางวันห่อข้าวไปทานนะครับกล่องเบนโตะร้านเนี้ยน่ารักมากน่าใช้มากเลยเดี๋ยวมีรูปแทรกให้ดูนะควรอย่างยิ่งที่จะซื้อมาใช้ถ้าใครมีลูกนะโอ้น่ารักจริงๆนะครับ ต่อไปร้านที่เก้าเครื่องเซรามิกบ้างไหมเดนกามะหลายๆท่านอาจจะรู้จักนะเดนกามะนี่ดังอยากจะได้เครื่องเซรามิกไม่ว่าจะถ้วยชาถ้วยต่างๆถ้วยข้าวกาชาพวกนี้นะครับเดนกามะมีหมดเลยแล้วสวยด้วยไปถึงละลานตาเลยนะครับใครที่อยากได้พวกเซรามิกพวกนี้ไปดูร้านนี้ที่รองตะเกียบนี่มีเป็นร้อยๆแบบเลยซื้อฝาก็สวยแต่ถ้าซื้อของที่เป็นเซรามิกแพ็คดีๆนะไม่งั้นนะแตกกันที่สุวรรณภูมิมาแหละนะครับเอกลักษณ์ของร้านเดนกามะเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆก็ไปที่ร้านเนี่ยจะเจอบันไดผนังตรงบันไดเนี่ยตั้งแต่พื้นจรดเพดานเลยเนี่ยนะครับเป็นชั้นวางถ้วยเซรามิกทั้งหมดเลยผม iconic มากสวยมากนะครับเพื่อนๆลองไปดูเนาะมีเครื่องเซรามิกให้เลือกเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะถ้วยซื้อมาฝากเถอะน่ารักราคาก็ไม่แพงด้วยต่อไป ร้านสุดท้าย ร้านชื่อว่านิอิมิ Cooker Store นะครับ ร้านนิอิมิก็คืออะไร เวลาเพื่อนๆไปที่ KAPPABASHI หรือว่าเพื่อนๆ search คำว่า KAPPABASHI ใน Google เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเจอตึกที่เป็นหัวมุมของถนนเลยนะ แล้วก็มีเป็นเชฟ เชฟยักษ์เลยเบิ่มเลยนะครับ อยู่หัวมุมถนน นั่นแหละร้านนิอิมิ ร้านนี้มีขายทุกอย่างก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากแต่ของแกเยอะมาก คือถ้าเกิดเพื่อนๆเดินมาจากทางวัดที่เป็นวัดโคมแดงอะนะ เดินเข้ามาเพื่อนๆจะผ่านพวกซึบายาอะไรพวกนี้เพื่อนๆเดินไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อที่จะขึ้นรถไฟกลับไปที่พักหรือที่อื่นนะฮะ ร้านนิอิมิเนี่ยจะเป็นร้านปิดจบก็คือถ้าเกิดยังไม่หนำใจหรือว่าเฮ้ยเพิ่งนึกได้ลืมซื้อนู่นนี่ใช่ไหมครับ แวะร้านนี้ซื้อให้ครบนะครับ จบร้านนี้กว้างมากใหญ่มากนะครับ โอเค โอเค ก็เดินซื้อของซะเยอะเลย เพื่อนๆอาจจะหิวใช่ไหม มีร้านอาหารแนะนำอีกแล้วนะครับ มีสองร้านนะก็คือร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วก็เป็นพวก coffee shop ร้านหนึ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากจะนั่งแวะนะครับ ไปที่ร้านอาหารก่อนไหม ร้านที่แนะนำชื่อว่าโซเมทาโร่นะครับโซเมทาโร่เนี่ยก็คือร้านที่ดังเกี่ยวกับพวกโอโคโนมิยากิเขาจะเป็นแบบแป้งหนาๆนะ ร้านเนี่ยเป็น traditional เลยนั่งพื้นเลย เพื่อนๆก็นึกภาพว่าเราดูหนังญี่ปุ่นสมัยก่อนที่นั่งทานกับข้าวกับพื้น แล้วก็มีโต๊ะเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นที่เรานั่งทำการบ้านกันสมัยก่อนนะฮะแต่โต๊ะเนี้ยมันเป็นกระทะโอโคโนมิยากินะครับ เพื่อนๆก็นั่งล้อมวงกัน สั่งอะไรเขาจะมาเป็นสดๆให้ แล้วก็คลุก แล้วก็ทำเองหรือว่าร้านจะทำก็ได้นะ มีเรื่องที่ทำให้เราจำได้ครั้งหนึ่งเนี่ยไป นั่งร้านเนี้ยกับภรรยานะครับ เราก็คุยเป็นภาษาไทยกับภรรยา เด็กหันมาเด็กเสิร์ฟที่กำลังนั่งทำโอโคโนมิยากิให้เรา หันมาตอบเราเป็นภาษาไทย เราก็โอ้โหคุณเก่งมาก คุณเป็นคนญี่ปุ่นที่พูดภาษาไทยชัดมาก เราก็ถามเขาว่า เออ ไปเรียนภาษาไทยมาจากไหนเขาเขาขำเขาบอกพี่ครับผมคนไทยนะฮะ ก็ขำกับภรรยากันแล้วก็หน้าแตกนะว่าเออเขามาเป็นนักศึกษาที่นี่มาฝึกงานนะครับ ร้านนี้อร่อยนะครับ ต่อไปเป็นร้านอีกร้านหนึ่งนะที่เป็นบาร์กาแฟเท่ๆหน่อยคือ KAPPABASHI Coffee and Bar นะครับ เอ่อร้านนี้แต่งร้านสวยมากเลย ส่วนใหญ่ใช้เป็นกำแพงไม้โอ้สวยนะครับ กาแฟก็เป็นพวกกาแฟดริปใช้ได้นะครับ ไปนั่งพักแบบให้หายเหนื่อยแล้วค่อยไปต่อนะครับอ่านี่ก็เป็นสองร้านอาหารและกาแฟที่อยากแนะนำเนาะนะครับ ต่อไป หลังจากที่แนะนำเกี่ยวกับ KAPPABASHI ไปได้สักพักแล้วเนี่ย คราวนี้ถึงตอนที่เพื่อนๆไปเที่ยวโตเกียว เพื่อนๆจะไป KAPPABASHI ยังไงอ่ะใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมมีแนะนำเล็กๆน้อยๆนะ เพื่อนๆเริ่มที่โตเกียว Station ก่อนสถานีรถไฟโตเกียวนะครับ จากโตเกียว Station เนี่ยให้นั่งไปที่สถานีอากิฮาบาระ and อาซากุสะ Station นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด นาทีนะครับเราก็จะไปถึงละแวกนั้นแหละ หลังจากนั้นเพื่อนๆ เอาโทรศัพท์ขึ้นมา เปิด Google Map KAPPABASHI เดินตามแป๊บเดียวนะครับ ถึงเลยง่ายมากนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีอีกหนึ่งหมุดหมายเนาะเวลาไปเที่ยวโตเกียวไปKAPPABASHI บ้าง ใช้เวลาประมาณครึ่งวันน่ะต้องควบคุมตัวเองนะ ถ้าเกิดไม่ได้ควบคุมตัวเองก็อาจจะทั้งวันจนถึงมืดนะครับ แต่ร้านแต่ร้านที่เนี่ยส่วนใหญ่นะเปิดประมาณ สิบโมงถึงห้าโมงเย็นนะ บางร้านเปิดเปิดดึกกว่านั้นนะครับ แต่มันก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปแบบดูเต็มๆก็อย่าไปเกินห้าโมงละกันนะครับ ก็นี่แหละ เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนชอบทำอาหารเนาะนะครับ โอเคก็ก่อนจากกันไปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะแล้วก็เช่นเดิมทุกครั้งเลยนะครับ ใช้มีดคมระวังนิ้วด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ